คอมเมนต์ชาวกัมพูชาในอีกมุมก็มองว่าเมืองไทยเนี่ยถ้า มีการลงทุนจากจีนเข้ามาเยอะหรือว่าพูดง่ายๆถ้าเป็นหนี้จีนป่านนี้คงเจริญกว่ามาเลเซียแล้วโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้ถูกพูดถึงในมุมมองของเพื่อนบ้านนะครับว่าในอีกมุมนะถ้าประเทศไทยด้วยความที่พื้นฐานก็มาดีอยู่แล้วนะแล้วก็บวกกับการที่มีการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเสริมเข้ามาจากทางฝั่งจีนอีกเขาก็บอกว่ามันจะดีกว่าเพื่อนบ้านแบบชนิดที่ทิ้งห่างไปไกลมากเลย โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าถ้าจีนลงทุนให้ทั้งหมดนะสร้างให้ทั้งหมดเลยในไทยเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานจะแบบว่าไปรวดเร็วกว่านั้นอีกมากเลย ในด้านของการเดินทางนี้ก็จะแทบไม่ต่างจากประเทศพัฒนาแล้วทางฝั่งยุโรปเลยทีเดียว นั่นก็เป็นความเห็นในมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าจีนสร้างให้ทุกอย่างก็จะเติบโตเร็วขนาดนั้นแหละ และก็อาจจะเจริญกว่ามาเลเซียได้ก็เป็นได้แต่ทางฝั่งของคนที่โต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็บอกว่า มันอาจจะเจริญก็จริงนะประเทศเจริญขึ้นจริงแต่ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ได้สบายอย่างที่เป็นอยู่ในบริบทปัจจุบันก็เป็นได้ ในประเทศอาจจะต้องดิ้นรนมากกว่านั้นอย่าลืมว่าการเป็นหนี้ก็ต้องหักเงิน อะไรต่างๆภายในประเทศที่เอามาทำสวัสดิการของผู้คนที่ได้รับกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย มันก็ต้องหักลบกลบหนี้กันไปอย่างมหาศาลด้วยแล้วก็ความเป็นอยู่ไม่ได้สบายและต้องดิ้นรนมากกว่า บ้างก็พูดมานะครับว่ามันมีส่วนที่ถูกต้องบ้างนะว่าถ้าจีนลงทุนให้หมดเนี่ยไทยเจริญกว่ามากเลยเจริญกว่ามาเลเซีย การเดินทางในประเทศแทบจะไม่แตกต่างจากสิงคโปร์แต่อยู่ในรูปแบบที่ใหญ่โตกว่ามากแต่ในอีกมุมที่น่าคิดอย่าลืมว่าไทยเนี่ยคือประเทศที่ก็บริโภคพืชผลทางการเกษตร ภายในประเทศของตนเองด้วยอย่างข้าวอย่างผักภายในประเทศเนี่ย แต่อีกมุมถ้าจีนเข้ามาลงทุนนะไอ้สิ่งเหล่านี้ ทุกอย่างมันจะเข้ามาในประเทศไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นผักราคาถูกจากจีนข้าวเกษตรอะไรต่างๆพืชผลทางการเกษตรที่มันทำราคาได้ถูกกว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นว่าสินค้าจีนก็จะเข้ามาแบ่งตลาดมากขึ้นก็เข้ามาตีตลาดมากขึ้นส่งเข้ามาขายในปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศ แน่นอนมันส่งผลเรื่องอะไรบางคนอาจจะได้ซื้อของในราคาถูกก็จริงแต่ เกษตรกรอีกจำนวนมากผู้คนส่วนใหญ่ของประเทศจะพบกับชีวิตที่ยากลำบากเพราะว่าสินค้าของพวกเขาจะขายไม่ได้หรือถ้าขายได้มันจะต้องแข่งราคากับสินค้าที่เข้ามาจากจีนอีก ที่ผมหมายถึงก็คือประเทศนะจะพัฒนามากเลยตัวประเทศจะพัฒนามากโครงสร้างพื้นฐานจะเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆแต่ถ้าว่าชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนหรือรายได้ต่อหัวมันจะไม่ได้ขยับไปกว่านั้นมากนักเผลอๆมันอาจจะลำบากมากกว่าเดิม นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่แสดงให้เห็นว่าด้วยความที่ยังคงเป็นสังคมเกษตรกรรมอยู่และสินค้าจากจีนมันถูกได้มากกว่านั้นมันจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่พวกเขาจะพบกับความยากลำบากในชีวิตมากขึ้นมากกว่าในปัจจุบัน แน่นอนว่าในหลายๆพื้นที่อาจจะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านโอ้โหมันสวยหรูมากเลยอาจจะวิ่งผ่านแปลงเกษตรกรรม โอ้โหนั่นมันคือรถไฟที่ทันสมัยมากแต่ในอีกมุมนึงมันจะกลับกลายเป็นว่าผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยก็ได้แต่เห็นรถไฟวิ่งผ่านไปแต่พวกเขาอาจจะไม่มีเงินเข้าไปใช้บริการรถไฟที่ทันสมัยแบบนั้นได้เลยเพราะพวกเขาต้องแข่งราคากับสินค้าและก็อาจจะทำเงินได้น้อยลง โดยความเห็นถัดมานะครับก็วิเคราะห์อีกว่ามันเป็นในลักษณะที่ ด้วยความที่ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว นั่นจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปรับโครงสร้างพื้นฐานที่ เติบโตได้อย่างรวดเร็วเกิดขึ้นมากมายอะไรขนาดนั้นคือพื้นฐานที่มันมีอยู่นะมันสามารถพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้ ยังไงก็ตามรถไฟความเร็วสูงจีนก็คาดหวังที่จะเชื่อมโยงอยู่แล้ว มันจึงค่อยเป็นค่อยไปได้ อย่างที่ความเห็นก่อนหน้าว่าไว้ว่ารถไฟความเร็วสูงมันอาจจะมีมากขึ้นมันจะเดินทางได้อย่างสวยหรูถนนหนทางนี่โอ้โหดีมากขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ในทางตรงกันข้ามรายได้ต่อหัวของผู้คนอาจจะไม่ได้ขยับไปไหน สิ่งที่ไทยให้ความสำคัญก็คือรายได้ของผู้คนต่างหากผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ สภาพแวดล้อมของประเทศอาจจะดูคล้ายกับประเทศพัฒนาแล้วถ้าให้จีนเข้ามาเต็มเหนียวเลยพี่อะไรแบบนั้นลงทุนให้หมดเลยแบบนั้น แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมมีความสะดวกสบายเกิดขึ้นแทบทุกเมืองใหญ่นี่โอ้โหมีการพัฒนามาก แต่สิ่งที่ไม่ได้ขยับเลยคือรายได้ต่อหัวนั่นแหละ ประชากรอาจจะไม่ได้รายได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเป็นที่ทราบกันดีว่าจีนไม่ได้ลงทุนให้เปล่าพวกเขาต้องเข้ามาทำประโยชน์และแน่นอนคนที่เสียผลประโยชน์ก็มีด้วยเหมือนกัน เรื่องการค้านั่นแปลว่าคู่แข่งโดยตรงก็อาจจะมีจีนเข้ามาเป็นคู่แข่งสำคัญด้วย สำหรับเรื่องนี้ถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ยังไม่ได้พัฒนามากนักและต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว อันนั้นน่ะพอเข้าใจได้นะเพราะยังไงก็ต้องซื้อสินค้าจากประเทศอื่นๆมันสมเหตุสมผลที่จะเป็นหนี้ แม้แต่ลาวเองยังต้องซื้อสินค้าจากไทย ดังนั้นต่อให้จีนส่งสินค้าราคาถูกเข้ามาขายในลาวอันนั้นมันจะเป็นประโยชน์ซะมากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้กระทบกับการผลิตในประเทศ ในไทยเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการผลิตโดยพื้นฐานแล้วไทยสามารถผลิตทุกอย่างใช้เองได้ แต่การที่สินค้าจีนเข้ามานั่นแปลว่ามันคือคู่แข่งโดยตรงมันไม่เหมือนประเทศที่นำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นๆอยู่แล้ว ในทางตรงข้ามแต่ละประเทศผมมองว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้สถานการณ์มันแตกต่างกันนะ ถ้าเป็นประเทศที่สามารถผลิตทุกอย่างได้เองมันจะกระทบแน่นอน มันจะกระทบในแง่ที่ว่าสินค้าจีนจะถูกได้มากกว่า มันจะกระทบต่อเศรษฐกิจโดยตรงของไทย ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่รับการลงทุนจากจีนในระดับที่สูงมากแบบที่เพื่อนบ้านทำกัน โดยเรื่องนี้นะครับหลังจากที่คอมเมนต์ไม่กี่คอมเมนต์พูดไปนะก็เหมือนทำให้หลายๆคนก็คิดได้ในอีกมุมหนึ่งนะว่าคือประเทศไทยอยู่ในบริบทที่แตกต่างนะครับอย่างตัวอย่างที่เขายกมาว่าลาวยังไงก็ซื้อสินค้าจากประเทศอื่นหรือนำเข้ามาขายอยู่แล้วการที่จีนส่งของถูกมาขายในลาวมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักแต่ถ้าเป็นไทยนะครับที่ก็ผลิตใช้เองอยู่แล้วรวมไปถึงพืชผลทางการเกษตร ทีนี้ถ้าจีนส่งมาแล้วมันถูกกว่าแน่นอนนะครับมันกระทบ ต่อชีวิตคนจำนวนมากเลยที่ พวกเขาอาจจะลำบาก แล้วก็ต้องดิ้นรนในชีวิตมากขึ้นกว่าแต่ก่อนสวัสดิการเองก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าต้องใช้หนี้จีนนะครับถ้าสมมุติว่าให้ลงทุนให้หมด โดยหลายๆคนก็เริ่มเห็นภาพนะว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไทยทำอยู่ก็ดูถูกต้องอยู่นะ ความเห็นถัดมาครับบอกว่าเรื่องนี้เอามาเปรียบเทียบประเทศต่อประเทศไม่ได้เพราะว่าแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันเพื่อนบ้านที่เป็นหนี้จีนอยู่ต่างมีเหตุผลของตนเองทั้งนั้น มันอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างประเทศไทยมีเหตุผลที่ใกล้เคียงอย่างที่หลายคนว่ามาอยู่นะพวกเขาพึ่งพาตนเองได้นั่นคือส่วนที่สำคัญเพราะฉะนั้นการพึ่งพาตนเองได้แต่ถ้าให้จีนมาลงทุนมันต้องพึ่งพาจีนมากขึ้นมันต้องรับสินค้าจากจีนเข้ามามากขึ้นอย่างแน่นอน มันเหมือนกับประเทศอื่นๆแหละที่ยังคงต้องพึ่งพาประเทศที่ใหญ่กว่า ดังนั้นประเทศที่เล็กกว่ามากๆอย่างประเทศเพื่อนบ้านก็มันไม่เสียหายอยู่แล้วกับการรับจีนเข้ามามันจึงดูไม่ได้ขาดผลประโยชน์อะไรขนาดนั้นมากนักแต่สำหรับประเทศไทยพวกเขามีพื้นฐานที่ดีการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไว้จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะนั่นคือทำเลที่น่าสนใจที่สุดในภูมิภาคแม้แต่สิงคโปร์เองก็ยังคิดแบบนั้นในทำเลของตนเอง ความเห็นถัดมาครับบอกว่าให้จีนลงทุนสร้างให้มันเป็นความเจริญแค่ชั่วครั้งชั่วคราว คุณอย่าลืมว่าโครงสร้างพื้นฐานนะมันก็เก่ามันก็เสื่อมโทรมได้นะพอเวลาผ่านไป แต่อย่าลืมว่าหนี้นะมันไม่ได้หายไปไหนนะหนี้มันอาจจะยังต้องใช้กันไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของประเทศเลยทีเดียว อย่างที่ผมว่ามาโครงสร้างพื้นฐานนะมันเก่าไปเรื่อยๆหรือโครงสร้างพื้นฐานบางประเภทก็อาจจะเสียอาจจะพังได้ นั่นแปลว่าในอีกมุมหนึ่งไทยอาจจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเองอย่างช้าๆพวกเขาจะได้ของที่ใหม่กว่าและไม่ต้องใช้หนี้ใครทั้งนั้นและสามารถเอาเงินไปทำสิ่งที่น่าสนใจในยุคถัดไปได้มากกว่า โดยความเห็นถัดมาก็บอกว่าไทยเนี่ยดูเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่พอจะทำได้มากเลยนะแม้แต่มาเลเซียเองเนี่ยก็ยังเป็นหนี้จีนเยอะเลยหรือว่ามาเลเซียตอนนี้พวกเขามีปัญหาอะไรหรือไม่มันอาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารทางฝั่งมาเลเซียมากนัก โดยคนสุดท้ายนะครับคอมเมนต์สุดท้ายก็พูดถึงเรื่องของวินัยทางการคลังนะครับที่ต้องมีวินัยมากๆเลยมันเกิดจากเรื่องของความกังวลที่เคยกู้เงินจากต่างประเทศเยอะในช่วงก่อนหน้านั้นมันเกิดปัญหากับเศรษฐกิจในประเทศ จีนสร้างให้ก็อาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกันก็เป็นได้ ผมคิดว่าไทยพึ่งพาตนเองได้มากกว่าพอเป็นยุคปัจจุบันพวกเขาเรียนรู้และแก้ไขปรับปรุงสร้างโครงสร้างพื้นฐานและทำต่อไปได้เรื่อยๆจนกระจายไปทั่วประเทศลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าไทยมีองค์ความรู้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันดีกว่าการที่จีนลงทุนสร้างให้เพราะว่าอนาคตพวกเขาจะสามารถต่อยอดไปได้เองได้อีกยาวนานโครงสร้างพื้นฐานมันจะสามารถขยับไปข้างหน้าได้แต่สำหรับประเทศที่เป็นหนี้จีนอยู่แล้ว ในมุมกลับกันพอไปถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมผ่านไปสัก 20-30 ปี ลองนึกดูตอนนั้นถ้าพวกเขายังต้องใช้หนี้อยู่นั่นแปลว่าหลายๆประเทศจะยังไม่สามารถเอาเงินมาหักลบกบหนี้ได้มากนัก แล้วมันจะไม่สามารถต่อยอดได้ในอีกหลายสิบปีข้างหน้าเพราะยังไงจำนวนเงินที่มีอยู่ในอนาคตเองก็ยังต้องถูกแบ่งมากับการใช้หนี้อยู่ดี ในขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า อีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยเตรียมไปทำงานที่เมืองไทยได้เลยเพื่อนบ้านแทบทั้งหมดที่ใช้เงินกู้จากจีนนี่แหละคุณต้องเตรียมไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยไปทำงานที่เมืองไทยเหตุผลที่ผมพูดถึงก็คือในยุคถัดไปของไทยมันจะดีกว่าตอนนี้มากพวกเขาจะมีสวัสดิการที่ดีในทางตรงข้ามในแถบเพื่อนบ้านชีวิตความเป็นอยู่อาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นบวกกับโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างไปแล้วหากย้อนไปมันจะเก่าแก่เก่าแก่ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแปลว่าของไทยก็จะมีทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่ใหม่และก็มีเงินมากพอไปทำสวัสดิการต่างๆภายในประเทศแม้กระทั่งการทำงานในไทยก็ยังจะดีกว่าทำงานในประเทศซะอีก สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็มีความคิดเห็นดังนี้แหละครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมฝากความเห็นของท่านเองไว้ที่คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ